สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของค่าใช้จ่ายและวิธีการหาเสียงสำหรับผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับคุณผู้ชมซึ่งในรายละเอียดเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับเป็นเลขที่ข่าวเลขที่ สี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงเผยแพร่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลนายกเทศมนตรีกันนะครับหลังจากเลือกตั้งอบจ.กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเลือกตั้งของเทศบาลเนี่ยก็จะครบวาระการดำรงตำแหน่งกัน โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบวาระนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดว่าให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันครบวาระการดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นไปตามมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ ได้กำหนดนะครับเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและวิธีการหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาจึงได้มีการ จัดทำข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีที่กำลังจะมีขึ้นเนี่ยโดยมีประเด็นสำคัญ ที่เราจะต้องทราบนะครับถ้าท่านจะลงเลือกตั้งท่านต้องทราบในเรื่องเหล่านี้หนึ่งก็คือระยะเวลาในการคำนวณค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ให้ถือปฏิบัติตามมาตรา หกสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพรบเลือกตั้ง สองห้าหกสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากว่าครบวาระก็คือในครั้งนี้เป็นการครบวาระนะครับให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก่อนวันที่ครบวาระจนถึงวันเลือกตั้ง นะเพราะนั้นถ้าครบวาระตามปกติเนี่ยนับหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้เลยนะครับก่อนที่จะหมดวาระดังนั้นระยะเวลาการคำนวณค่าใช้จ่ายจึงเริ่มมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไปจนถึงวันเลือกตั้งเลยนะครับนะยี่สิบแปด กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนับไปถึงวันเลือกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเริ่มคิดค่าใช้จ่ายไปแล้วนะครับ สอง ระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยให้ถือปฏิบัติตามมาตรา หกสิบสี่ วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมถึงปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม โดยกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากครบวาระหรือครบอายุให้กระทำได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก่อนวันครบวาระหรือครบอายุจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ของวันก่อนวันเลือกตั้งนะเพราะนั้นหาเสียงได้แล้วนะครับหาเสียงได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาก่อนวันเลือกตั้งนะครับ สาม การหาเสียงเลือกตั้งต้องไม่กระทำการในลักษณะที่ฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า นะครับ ประกอบกับระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้ง ของท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้นะครับการกำหนดกรอบเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบวาระจนถึงวันเลือกตั้ง เพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่เนี่ย มาใช้ประโยชน์ในการหาเสียง เอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพรรคพวกดังนั้นผู้สมัครทุกคนต้องปฏิบัติตามกรอบเวลากฎหมายดังกล่าวอย่างเคร่งครัดนะตรงนี้นะครับก็เป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับสำหรับ ค่าใช้จ่ายและวิธีการหาเสียง สำหรับผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีนะครับเพราะฉะนั้น หมดวาระครบวาระ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นะครับท่านเขา สามารถหาเสียงได้ก่อนหมดวาระ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน รวมถึง คิดค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเนี่ย ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน หกเจ็ด นะครับไปจนถึง สิบแปด นาฬิกา ของวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับ